เย้ทุกคนเราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะเนี่ยวันนี้ผมพาทุกคนมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเรากำลังจะไปเที่ยวที่เกาะฟูก๊วกประเทศเวียดนามนะแต่วันนี้ในคลิปนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนมาทำระบบ biometric กันไอ้เจ้าระบบเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราทำแล้วลงทะเบียนแล้วเนี่ยการเข้าสนามบินหรือว่าการเช็คอินต่างๆจะง่ายมากเลยเขาใช้การสแกนใบหน้านะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยทำครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยนะเนี่ย
ฟิง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เที่ยวบินขาออกพร้อมกระเป๋าเดินทาง เราจะไปเที่ยวกันที่ ฟูก๊วก
เราเรียกสั้นๆว่ามันดีฟกวกนะทุกคน
แต่เราไปดูซิว่า flight ของเรา flight ที่เท่าไหร่เปิดเช็คอินยังไป
เราขึ้นเครื่องที่ สายการบิน
เวชแอร์
วีเจ็ตแอร์ใช่ไหม
ใช่ แอร์
เปิดได้ยังเอ่ย 9:40 นี่เจอแล้ว ทุกคนนี่ ตัวนี้
เคาน์เตอร์เปิดแล้ว
เคาน์เตอร์เปิดแล้วเป็นโรซีนะ
ไปเช็คอินแบบใหม่ใช่ไหม
ใช่
ไป
เดี๋ยวเราจะไปทำระบบ biometric กันทุกคน
เดี๋ยวเราไปเช็คอิน ที่ self check-in เช็คอินด้วยนี่
เดี๋ยวเราหาเครื่องว่างๆก่อนมีเครื่องว่างๆไหมเนี่ย
นู่นข้างในไหม
มาเดี๋ยวเรามาเช็คอินกันก่อนเลย
Self service check in เลือกที่สายการบินก่อนใช่ไหม
สายการบินก่อน
ก็เลือกรายละเอียดก็ accept ก็ตัวนี้ต่อไป เราก็เลือกเช็คอิน ชนิดสำรองที่นั่ง ใส่ข้อมูลเดินทางสแกนบาร์โค้ด อ้าวเราไม่มีบาร์โค้ดอ่ะ ต้องใส่หมายเลขสำรองที่นั่ง
ใช่
เราต้องใส่ number booking ไป แล้วเราก็เลือก
จุดหมายปลายทาง
จุดหมายปลายทางประเทศ นี่
เวียดนาม
ฟูก๊วก Island PQC เวียดนามเป็นเกาะ ฟูก๊วกเวียดนาม ก็จะมีผู้ชื่อผู้โดยสาร2คน ตัวนี้สุปนีกับภาคภูมิเราก็กด
เลือกผู้โดยสารทุกท่าน
ผู้โดยสารทุกท่าน
แล้วก็เช็คอิน
กดเช็คอิน ตรวจสอบข้อมูล บางโบภาคภูมิ 1ถูกใช่ไหม ลง สัญชาติ
สัญชาติไทยตัวที
ไทยแลนด์
หนังสือเดินทาง บัตรประชาชน
สื่อเดินทางพาสปอร์ต
เดินทาง
เลขที่พาสปอร์ต ตรวจสอบความเรียบร้อยตกลง ระบุวันหมดอายุของพาสปอร์ต 1309
32
32 ลง กดตรวจสอบ ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้อง
ต้องกดตกลง ต่อไปผู้โดยสารท่านต่อไป
คราวนี้หลังจากเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาเลือกสัมภาระ ที่เราเลือกเอาไว้ใช่ป่ะ
ใช่ พระภูมิเราไม่ได้ซื้อโหลดซื้อชื่อนี้ ซื้อหนึ่งอันนี้หนึ่งใบเราโหลดหนึ่งใบ ก็เลือกถัด ประตูทางออก S 1 2ช่องห้ามเช็คอิน เที่ยวบินสัมภาระติดตัว EF นี่ก็น่าจะนั่งด้วยกันเป็นที่นั่งใช่ไหม สัมภาระ มีหนึ่งใบพิมพ์เลยนะ
พิมพ์เลย ตัวนี้เขาจะพิมพ์แท็กกระเป๋า อ๋อพิมพ์บัตรโดยสารด้วย อันนี้บริษัทของใคร
ภาคภูมิ
นี่บริษัทของสุพนี แล้วก็แท็กกระเป๋า เดี๋ยวเราก็ให้เจ้าหน้าที่ติดให้ เพราะเราติดไม่เป็น
อันนี้เราก็ได้มาแล้วใช่ไหม
ใช่เขาเรียบร้อยแล้ว
เป็นตั๋วโดยสารกับ แท็กกระเป๋า
แท็กกระเป๋า อันนี้ biometric ก็คือ
เลือกทั้งสองคนใช่ไหม
เอาสุพนีก่อน เพราะทำทีละคน อ่ะ คราวนี้เราจะทำระบบ biometric แล้ว ขั้นตอนก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องสแกนบัตรโดยสารด้วย คราวนี้เราเริ่มจากพาสปอร์ตก่อน
ใช้พาสปอร์ต ใส่พาสปอร์ต
เราใช้บัตรประชาชนก็ได้นะ พาสปอร์ตก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นของภาคภูมิ
มันต้องมองกล้องไหมคะอ๋อนี่ใช่ไหม
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวถ่ายวิดีโออีกทีนึงอ่ะดีถ่าย
เนี่ยมันไม่ให้ เมื่อกี้เขายังไม่ผ่านปะ เขายังไม่ขึ้นเลยเหรอ
เรียบร้อย
หน้าเขาขึ้นแล้วเหรอ
น่าจะขึ้นแล้ว คราวเนี้ย
อ๋อเคาน์เตอร์ D
เมื่อกี้ผมทำตามขั้นตอนเช็คอินหมดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เขาให้สแกนใบหน้าอันนี้มันเราต้องสแกนอีกรอบไหม
ถ้าสแกนแล้วเมื่อกี้ไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ต้องลง
อ๋อ
เมื่อกี้
ทะเบียน
ไม่ต้อง
ดูมองกล้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ไม่ได้มองเลย
เช็คได้ไหมอ่ะ
มันเช็คไม่ได้ค่ะ ถ้างั้นก็ทำใหม่เลยก็ได้เดี๋ยวขอเป็น
อ๋อ
อ๋อ
boarding pass ท่านเนี้ยท่านไหนก็ได้ค่ะท่านแรก
เอาของอ้อย
เอาของเขาค่ะ
ขอพาสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวมองกล้องนะคะ
ทุกคนเขาไม่ขึ้นรูปหน้าเราให้นะให้เราสังเกตไฟ
อ๋อ add แล้วเรียบร้อยค่ะท่านนี้
อ๋อนี่ให้เราสังเกตไฟนะเมื่อกี้ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ได้มองเลยงง แสดงว่าอีกคนหนึ่งเช็คได้ไหม
เรียบร้อยแล้ว งั้น
ได้ค่ะเช็คได้
ครับ
ภาคภูมิ
เดี๋ยวขอ boarding
อ่ะ
ตอนนี้กำลังเช็คว่าของผมได้ไหม แต่เท่าที่ดูได้นะเมื่อกี้
ไปมองกล้อง
เดี๋ยวมีค่ะมองกล้อง เรียบร้อยค่ะ
โอเคแสดงว่าทำไปแล้วอ๋องั้นเจ้าหน้าที่ติดแท็กให้หน่อยสิครับ
ใช่ ได้
ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็คือตอนแรกเราคิดว่าตัวเครื่อง self check-in น่ะจะมีรูปมาให้ด้วยไง
อันนี้ tag กระเป๋านะคะเดี๋ยวผู้โดยสาร
ค่ะ
กระเป๋า drop ได้ C1 กับ C2 ค่ะ
ค่ะเข้า
ขอบคุณ
แต่ที่ไหนได้ไม่มีรูป
ได้เลยค่ะ ตอบได้ C1 กับ C2
ไปคราวนี้ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เอาเจ้ากระเป๋าไปโหลดที่ C1 กับ C2 เห็นไหม ง่ายมาก
เราให้เจ้าหน้าที่ติดเพราะว่ามันจะต้องมีใบนี้เราเก็บไว้เหมือนติดข้างหลังตั๋ว
ตอนนี้เรามาที่ self check-in ของ
ไม่
Backdrop แล้ว
สัมภาระโหลดสัมภาระอัตโนมัติใช่ไหม ปึ๊บ กิน
มองกล้อง กล้องต่ำเนอะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็
แล้วก็ยกกระเป๋า
ยกกระเป๋าขึ้นไป
นี่สุพรรณีเห็นไหม เราซื้อน้ำหนัก20กิโลแต่ว่าน้ำหนัก18กิโลไม่เกินเพราะฉะนั้นเราก็
Confirm
confirm คือ yes ใช่ไหม
Yes ไม่มี แล้วก็สแกนบาร์โค้ด ติดไหม ดัน
อุ้ยก้นเอานอนนอนนอน ก็ดันอยู่ใช่ไหม
อ่ะ แล้วก็กดดัน
ไปเรียกกระเป๋าของเราทุกคน อาจจะ บายเราต้องไปดูกระเป๋าไหม
ไปดูกระเป๋าฝั่งนู้นก็ได้
สำเร็จแล้วใช่ไหม
สำเร็จแล้ว
เดี๋ยวดูดิมันจะหายไปไหม มันจะเป็นชื่อของเราอยู่เลย อ๋อ
นี่ นี่ทุกคน
เราก็ยืนมองอยู่
โอ้โหงงจริงเลย
นี่
นี่
enjoy flight แล้ว
อันนี้เอาไว้รับกระเป๋าอันนี้ไว้รับกระเป๋านะ
นี่ขึ้นแสดงว่าของเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แสดงว่าระบบสแกนใบหน้าใช้ได้จริงเพราะเมื่อกี้สแกนผิดคนเขาไม่ให้ผ่านเขาไม่ให้โหลดกระเป๋าด้วย
ถูกต้อง ไป คราวนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อทุกคน ทุกคนเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะไอตัวที่ระบบ biometric เนี่ยเขาจะลบข้อมูลของเราอ่ะ เขาจะเก็บข้อมูลของเราสิเอาไว้แค่48ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นอ่ะก็ไม่ต้องกลัวข้อมูลของเราจะรั่วไหลนะ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่ แต่การทำครั้งแรกก็งงๆหน่อย
ใช่ ครั้งแรกก็อาจจะใช้เวลา
เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยมีเลยที่นี่ ดูสิ เจ้าหน้าที่ไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้
แล้วเมื่อกี้ให้ไปโหลดกระเป๋าเขาไม่มาเหรอ
ไม่มา เรียกเจ้าหน้าที่แล้วไม่มา
เขาคอยทำตู้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆก็ไม่ยากนะ ก็ดูตามขั้นตอนเมื่อกี้เราผิดไปนิดนึงก็คือใช้หน้าผมสแกนไง แต่ว่าใน Booking ไม่ได้เป็นชื่อผมที่จองสัมภาระ แต่จะเป็นนี่ชื่อของภรรยา ก็ถือว่าโอเคอยู่
ก็เลยไม่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็เลยใช้ไม่ได้ แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะแป๊บเดียวเองทุกคน
ก็ไม่ยากนะ ทุกคนลองไปทำตามดูได้ ใครบินก็ถือว่าโอเคนะ ระบบ self check-in ด้วยตนเองใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ biometric เหรอ
Biometric ระบบสแกนใบหน้า
แล้วเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปหาของกินใช่ไหม
อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ทันไหม
7:30 8:30
เดี๋ยวเราจะไป
บอดเดี๋ยวดูดิ
เดินเล่นๆที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนละกัน ถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวเราไปหาของกินที่ Magic Food Point นะทุกคน ยังไงคลิปนี้ทริปนี้สิ อีกยาวไกลเลยนะเนี่ย
จะเดินทำไม
เพิ่งเริ่มสตาร์ทเองทุกคน สรุปข้อมูลนะครับของเจ้าระบบ biometric เนี่ย ตอนนี้เขาเปิดใช้งานทั้งหมด 6 สนามบิน มี 1 สุวรรณภูมิ 2 ดอนเมือง 3 เชียงใหม่ 4 แม่ฟ้าหลวง 5 ภูเก็ต และ 6 หาดใหญ่นะครับ โดยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 เนี่ย เขาเปิดสำหรับผู้โดยสารภายในประเทศนะ และตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2567 ผู้โดยสารที่เดินทางออกนอกประเทศก็สามารถลงทะเบียนด้วย biometric ได้แล้วครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ให้เราทำการ self check-in ให้เรียบร้อยจนได้ boarding pass มานะ หลังจากนั้นเนี่ยเอา boarding pass ไปสแกน แล้วก็สแกนพาสปอร์ตครับ คราวนี้มองกล้องก็เป็นอันจบขั้นตอนแล้วครับ หลังจากเนี่ยถ้าเราเจอเครื่องสแกนใบหน้าเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถสแกนเพื่อทำขั้นตอนนั้นได้เลย โดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตหรือ boarding pass อีกแล้วนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็แล้วแต่นะครับ ที่มาที่สนามบิน และต้องการจะลงทะเบียนแบบ biometric นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และติดตามทริปฟูก๊วกของเราต่อนะครับทุกคน